ทักทายทุกท่านครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราพอดีขับรถผ่านนะครับ เห็น หน้าร้าน ตัว ร้าน น่าสนใจครับ ก็เลยแวะเข้ามาดูครับ เป็นร้านของฝากแล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยมา เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ชื่อร้านตั้งเซ่งจั้วนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วย ตั้งเซ่งจั้วนะครับ ถ้าถ้าที่ผมดูจาก Google Map ตอนนี้ก็ อ๋อ ตรงนี้เป็นสาขาแสนภูดานะครับ ที่ผมแวะมา ร้านตกแต่งผมไม่แน่ใจว่าแบบเกาหลีหรือแบบจีนนะครับ แต่ มีเอกลักษณ์มากเลย ไม้แต่ละเสานะครับ ขนาดเท่ากันเลยครับ สวยงามเลยครับ หลังคาที่อยู่เหนือศีรษะเรา ก็ใช้ไม้จริงนะครับ เสาแต่ละต้นมีขนาดเท่ากันเลยครับ วางเป็นระยะเรียงราย ด้วยระยะที่เท่ากันเสมอ มองดูแล้วสวยงามมากครับ ซ้ายมือของเรานี้ก็เป็นอาคารสำหรับการฝึกอบรมทำขนมเปี๊ยะนะครับ แต่วันนี้ไม่มี การเรียนการสอนนะครับ ทำประตูทางผ่านทางเข้าสวยงามครับ ห้องน้ำอยู่ทางซ้ายมือครับ มีเอกลักษณ์ดีครับ ประตูทรงนี้ จะมองก็เหมือนอุโมงค์เหมือน อ่าที่สอดกุญแจนะครับ ห้องน้ำสะอาดมากครับ แม่บ้านดูแลดีมาก ดูร่มเย็นไม่อบอ้าวแถม บรรยากาศดีด้วยครับ ตกแต่งได้ดีมาก ใครแวะมาจิบกาแฟอย่างเดียวแวะเข้าห้องน้ำก็ ผมว่าก็ รู้สึกว่า เย็นตาเย็นใจนะครับ บรรยากาศต้นไม้ความเงียบ ด้านหน้าซ้ายมือของเราครับมีประตูเข้าไปนี่คือทางเข้าไปซื้อของฝากนะครับ มากมายหลากหลายเลยครับให้เลือก สำหรับซื้อไปฝากหรือว่าจะซื้อกลับไปทานที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราเดินชมทั่วๆกันก่อนครับ มีคาเฟ่ด้วยนะครับ ถ้าเข้ามาจากด้านหน้าหันหน้าเข้าร้านก็อยู่ทางขวามือครับ มีอาหารให้เลือก มีกาแฟด้วยนะครับ บรรยากาศในร้านครับ ในร้านก็มีที่ล้างมือเลยนะครับ ไม่ต้องกลับไปที่ห้องน้ำ ทางร้านจัดโต๊ะไม่ได้ติดกันมากนะครับ นั่งรู้สึกสบายครับ แอร์อาจจะไม่เย็นฉ่ำมากครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกร้อนครับ กาแฟรสชาติใช้ได้ครับ ผมก็ได้ลองชิมแล้ว อาหารผมสั่งเป็นแบบ อ่า แบบจานเดียวนะครับ รสชาติพอได้ครับผม ใครผ่านมาแถวแสนภูดาษ ฉะเชิงเทราก็แวะดู ที่ร้านแวะชม แวะซื้อของฝาก แวะชิม แวะจิบ แวะดื่มได้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Please click like and subscribe.